ไปเที่ยวต่างประเทศอะแล้วอยากได้กระเป๋าดีๆสักใบที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแตกหรือเปล่า จะนั่งอย่างนี้หรือเอาไปกระแทกอะดูดิเนี่ยคืนสภาพได้เลย แข็งแรงมาก เจ้านี่คือกระเป๋า Tpartner รุ่น Maxxie ครับ มันเป็นกระเป๋าเดินทางที่เกมบอกเลยว่า วัสดุมันยืดหยุ่นมากๆ แถมยังล้อลื่นมากๆอีกด้วย ตัวกระเป๋าทำจากวัสดุ เอช เอช พี พี ครับ ลองดูความยืดหยุ่นตรงนี้ดิ เนี่ยกดให้มันบุ๋มอย่างนี้นะ แค่ดันกลับมา กลับมาเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือคนพกของเยอะๆแบบเกมอะคือมองหาขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าตัวนี้เลย ซิปตัวเนี้ยเขาสามารถจะเปิดให้กระเป๋าของเราขยายขึ้นมาได้อีกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สายช็อปอะไม่ต้องห่วงเลยนะ ว่ากระเป๋าจะเต็มหูจับตรงนี้ก็แข็งแรงมากด้วยฮะ แต่ที่สำคัญน่ะเราชอบมากเลยก็คือล้อเขาหมุนลื่นมาก สามร้อยหกสิบ องศาแบบเนี้ย คือเข็นแบบนี้ไปเลยก็ยังได้นะ ตัวล็อกอ่ะเขายังเป็นระบบ ที เอส เอ ระบบเนี้ยบอกเลยการันตีเรื่องคุณภาพไปต่างประเทศนะ สบายมาก ด้านในอ่ะเขาแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ใช้งานง่าย ตัวซิปอ่ะยังทำให้เป็นสีเดียวกันกับด้านนอกด้วย ถ้าเกิดเราเลือกสีอื่น ตรงนี้ก็เป็นสีเดียวกันนะ แล้วจากที่ใช้เดินทางที่จีนมาหลายวันนะบอกเลยเจ้าตัวเนี้ยถึกมาก สภาพมันแบบแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยฮะ สมบุกสมบันมาก แล้วราคาเขาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นด้วยนะ อาจจะต่ำกว่า สองพัน ก็ได้ แต่ขึ้นอยู่กับโปรช่วงนั้นๆด้วยนะครับ ปักพิกัดให้ละที่เดิมเลยครับ